เณรระลึกชาติ หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาด ได้เล่าว่าในมหาวิบากนรก มีถึง25ขุมตั้งแต่ขุมใหญ่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ นี่นรกเมืองผีมีถึง25ขุม แล้วจากนั้นก็มาปลีกย่อย ถ้าไปลงนรกอเวจีก็รับทุกข์ทรมานแล้วกี่กับกี่กัน ก็ไม่ได้พ้นละ จมอยู่อย่างนั้นถึงจะเป็นกฎอนิจจัง กี่ปีกี่กับกี่กัน ถึงจะเปลี่ยนมา กรรมของสัตว์ประเภทนี้พวกฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำลายพระพุทธเจ้า ยุยงให้สงฆ์แตกจากกัน5ประการ ท่านเรียกอนันตริยกรรม แปลว่ากรรมนี้หนักมาก และพวกนี้แหละพวกลงไปนั่น นี่มีนิทานสดๆร้อนๆอันหนึ่งที่จะนำมาพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เราเป็นคนซักด้วยปากของเราเองอันนี้ คือเอากันต่อหน้าต่อตาเลย ซักกันเลย มีเณรองค์หนึ่งอยู่บ้าน น้ำก่ำอำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม เณรนี้ระลึกชาติได้ ระลึกชาติได้ถอยหลังได้ ชาติเจ้าของนั่นเองแต่ก่อนเขาชื่อว่าบัวเหมือนกับชื่อของหลวงตาบัวนี่แหละ เขาอยู่บ้านโคกเลาะ ชื่อของเขาพูดถูกหมดนะ เหตุที่จะมีการยืนยันรับรองกันคืออาจารย์ของเขาเอง เขาพบกับเณรนี้แล้วก็ไปพบกับอาจารย์ ชื่ออาจารย์ทอง อาจารย์ของพระบัวนี่แหละ พระบัวนี่เป็นหนุ่มแล้วไปฟังเพลงแล้วก็เกิดความเลื่อมใสท่านอาจารย์ทอง ท่านไปทางเมืองอุบล ไปโน่นแนะนำสั่งสอนประชาชนเขาเกิดความเคารพเลื่อมใส นายบัวนี่ก็มาขอบวชกับท่านบวชแล้วก็ติดสอยห้อยตามท่านมา มาอยู่บ้านสามผง พอดีมาเป็นไข้ป่าที่สามผงตายปีนั้นพระตาย3 องค์ นี่ท่านอาจารย์ทองท่านเล่าเองปีที่ตาย3 องค์นี่นะ แต่พระบัวนั้นบอกแต่ว่ามาตายที่บ้านสามผงเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าตายเท่านั้นองค์เท่านี้องค์ พอตายแล้วเรานี่ก็สรุปเอาเลย แบกกลดสะพายบาท ดูเขาเผาศพเรา คนทั้งหลายเต็มอยู่ มาเผาศพก็ยืนดูศพ สะพายบาตรแบกกรด อยู่ดูเขาเผาศพ เขาไม่สนใจกับเราเลย คนจำนวนเป็นร้อยๆเต็มอยู่นั่น เขาไม่สนใจกับเราสักคนเดียวเลย เราก็ไปยืนดูศพของเรา พอเสร็จแล้วก็ออกไปทางด้านตะวันออกศพของเรานี่ก็ถูกเผาไหม้เป็นเถ้าเป็นถ่านขนาดนี้แล้วจะหวังเอาอะไรได้อีก เราไปแล้วไม่ห่วงใยแล้ว นึกดังนั้นแล้วก็ไป พอไปถึงศาลาใหญ่หลังหนึ่ง ศาลานั้นใหญ่โตโออามากทีเดียว นี่เป็นเณรองค์นี้เล่าให้ฟังนะ เหตุที่จะได้ซักถามเณรนี้เพราะมีพระมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเณรนี้ระลึกชาติได้ และพอดีมามีงานศพของหลวงปู่มั่นเรานี่ เณรนี้ก็จะมาเราก็นัดกับพระไว้ว่าถ้าเณรนั้นมา ให้พามาหาเรา พอดีเณรนั้นมาหาก็ให้มาหาจริงๆ แต่ส่วนมากแกไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องระลึกชาติได้ เล่าทีไรเป็นไข้ทุกที ว่าอย่างนั้น เข็ดพอเล่าเรื่องชาติหลังย้อนหลังแล้วเป็นไข้ทุกทีไม่เคยพลาด อ้าวคราวนี้ไม่ให้ไข้ เราก็ว่าอย่างนั้นแหละอ้าว เล่ามาให้หมดนะ คราวนี้ไม่ให้ไข้ มาเล่ากับเรานี่ไม่ให้ไข้ ก็ไม่ให้ไข้จริงๆนะแปลกอยู่นะ มีหนเดียวรายเดียวที่นี่ ที่เวลาเล่าเรื่องแล้วไม่ไข้ พอมาถึงก็ซักถามกันเลย ถึงเรื่องที่ว่าตายแล้วไปที่ว่านี้ไปศาลาใหญ่หลังหนึ่ง ศาลาหลังนั้นเจ้าหน้าที่ พวกยมบาลอะไรเหล่านี้ก็เต็มอยู่นั่น สมุดบัญชีมีเป็นสองกองกองใหญ่เบ้อเร่อเทียว กองหนึ่งเล็ก แล้วกองใหญ่นั้นสำหรับบัญชีคนทำชั่ว กองเล็กนี้สำหรับบัญชีคนทำดี พระองค์นั้นสะพายบาตรแล้วไปยืน แล้วพวกนักโทษพูดง่ายๆ นักโทษทำกรรมหนักทำกรรมเบา กรรมอะไรก็ตามที่ได้ทำไว้ เขาแยกไว้เป็นประเภทเต็มศาลา ที่นี่เขาเรียกชื่อ พอเรียกชื่อนายนั้นๆพอเรียกชื่อปั๊บก็ต้องมาถึงปุ๊บเลย อำนาจแห่งกรรมมันบีบบังคับขนาดนั้น จะอืดอาดไม่ได้ พอเรียกชื่อปั๊บ จะมาปุ๊บเลย มีกี่คนโทษประเภทนี้ มีหัวหน้าสองคนเท่านั้นแหละ หัวหน้าน่ากลัวมาก คนหนึ่งนำหน้า คนหนึ่งตามหลัง พอเรียกชื่อเสร็จแล้วไม่ลง พวกนี้ไปแล้วเรียกพวกนั้นมาเป็นคณะคณะจนกระทั่งหมด นี่พูดสรุปเอาให้พอดีกับเวลา พอหมดแล้วก็ยังเหลือแต่ยายคนหนึ่งนั่งอยู่นั่น ยายคนนั้นเป็นคนเหมือนคนวัดเรานี่แหละ เหมือนคนแต่งตัวไปวัดเนี่ยไปถือศีลถือธรรม มีผ้าเฉียงบ่านุ่งผ้าสิ้น เราธรรมดาไปวัดเนี่ย แกนั่งอยู่ทางโน้นเขาเรียกคุณแม่นะสำหรับยายคนนี้เขาเรียกคุณแม่ นอกนั้นเขาเรียกยายนั้น ยายนี้ ลงเลยลงเลยนี่เขาเรียกคุณแม่ พอพวกสัตว์นรกไปกันหมดแล้ว เขาเรียนเชิญคุณแม่มาที่นี่ ถ้าคุณแม่อยากไปสวงสวรรค์ให้เชิญลงมาที่นี่เลย คุณแม่จะไปสวงสวรรค์ชั้นไหนก็ไปได้ตามต้องการให้ลงไปนี้ แล้วรถเขาจะมารับ รถทิพย์จะมา ลงไปสระน้ำนี่ แล้วก็ไปเปลื้องผ้านี้ออกลงจากสระนี้แล้วก็เดินบุกน้ำไป รถมาทางฟากสระทางนั้นแล้วก็ขึ้นรถประดับตกแต่งใหม่หมด เครื่องประดับประดาตกแต่งเขาจัดเอามาพร้อมรถเลย พอไปแล้วลงน้ำนี่ปั๊บก็ขึ้นไปเลย เขาก็เชิญเลยจูงขึ้นแต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็เหาะบึงขึ้นเหมือนสำลีรถทิพย์พูดอะไรพูดไม่ได้แต่มันประจักษ์กับตาอยู่ว่างั้น เป็นสีงามอารามตาอะไรนี้เราพูดไม่ถูกรถทิพย์แต่ไม่ได้ถามว่ารถทิพย์นี้มีจากชั้นไหน จะไปชั้นไหนเป็นแต่เพียงทราบว่าผู้หญิงคนนี้จะไปสวรรค์ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือแต่พระองค์เดียวยืนอยู่ นั่นก็คือพระบัวที่ตายไปแล้วนั่นเอง เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเขาไม่ได้มาสนใจกับเรา พอเขาส่งยายคนนั้นเสร็จแล้วเขาก็ทำงานของเขาอยู่บนโต๊ะ แล้วอาตมาเล่าจะให้อาตมาไปไหน ไม่เห็นเรียกอาตมาเลย อาตมาคอยการตัดสินของท่านอยู่นาน โห ท่านน่ะถ้าจะตั้งใจไปเกิดเมืองมนุษย์ ก็ให้กลับหลังย้อนหลังนี้ไป ถ้าจะไปเกิดสวรรค์ก็ให้ลงไปนี้ ท่านไปได้ทั้งสวรรค์ไปได้เมืองมนุษย์ ถ้าท่านจะไปสวรรค์ ให้ลงไปตรงนี้ เหมือนกับยายคนนั้นลง แล้วรถทิพย์ก็มารับเอง อาตมาไม่ไปละหิวน้ำ จะไปหาน้ำมาฉันก่อน หลังจากนั้นก็ลงไปจนถึงบ้านน้ำก่ำนี่แหละ บ้านเขาอยู่ริมทุ่งนา เขามาตักน้ำก็ไปขอบิณฑบาตฉันน้ำกับเขา เขาบอกว่าให้ไปบ้านหลังนี้นะ เขาจะตักน้ำแล้วให้ไปที่นั่น ไปรออยู่ที่บ้านหลังนั้น เขาชี้บอกเห็นบ้านชัดๆอยู่หลังนั้น บ้านหลังนั้นจะเกิดเข้าใจหรือเปล่า พอไปที่นั่นรู้สึกเคลิ้มเคลิ้มจะหลับเหนื่อยและเพลียมาก เคลิ้มเคลิ้มแล้วก็หลับไปเลย เลยยังไม่ทันได้ฉันน้ำ พอตื่นขึ้นมาที่ไหนได้เกิดแล้ว ขณะตกคลอดรู้สึกตัวทันทีว่าเกิดใหม่ รู้สึกตัวเหมือนยังครองจีวร แบกกลดสะพายบาตรอยู่ จำพ่อแม่วงญาติก่อนได้หมดแต่พูดไม่ออกเพราะยังเป็นทารกแดงๆอยู่ ต่อมาพอพูดได้ก็พูดแบบพระว่า อาตมาอาตมา พ่อแม่วงญาติดุตวาดไม่ให้พูด อาตมา นั่นแหละ ทีนี้แกระลึกชาติของแกได้ตลอดนะ ระลึกชาติย้อนหลัง ย้อนหลังได้ตลอดเลย นี่เวลาเราซักถาม ทีนี้พอดีอาจารย์ทองของเธอมา เราก็กราบเรียนถาม เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้ว โอ้โห ท่านอาจารย์ทองตกตะลึงนะท่านตกใจมาก ใช่แล้วนี่พระบัว ท่านมรณภาพได้16 ปีนับถึงปีพุทธศักราช 2493 ขณะนั้นสามเณรเหลี่ยมอายุ15 ปี รวมปฏิสนธิอยู่ในครรภ์9 ถึง 10 เดือนก็เท่ากับ16 ปีพอดี ท่านอธิบายให้ฟังตลอดหมดเลย ไปสามผงไปตายด้วยกันสามองค์อะไรอะไรพระองค์นี้ชื่อบัว ไล่ผีเก่ง น่ะพระองค์นี้ แต่ไม่เห็นไล่ผีเจ้าของได้ ท่านพูดเราก็ยังไม่ลืมเกี่ยวกับสามเณรเหลี่ยม นี่พูดเรื่องการระลึกชาติได้ คำว่าระลึกชาติได้นี้ กับที่พระพุทธเจ้าระลึกชาติได้มันต่างกันนะ พวกนี้สลบสลาย พวกนี้ตาย การระลึกชาตินั้นระลึกนี้ รู้นั่นรู้นี้มันอาจเคลื่อนคลาด เพราะคนดิ้นรนกระเสือกกระสนกระวนกระวาย ไม่ได้เหมือนพระญาณอย่างทราบขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงระลึกชาติได้ย้อนหลัง เช่นบุพเพนิวาสานุสติญาณ เฉพาะชาติของพระองค์นี้มีกี่ภพกี่ชาติ ทรงทราบได้ตลอดทั่วถึง ตลอดถึงภพชาติของสัตว์ทั้งหลาย พระองค์รู้ได้หมดด้วยญาณอย่างทราบ ไม่ได้ระลึกชาติด้วยการสลบสลาย เหมือนอย่างโลกโลกทั้งหลายเขาเป็นกัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระญาณอย่างทราบ ประกาศธรรมอันเลอเลิศ สอนโลกมานี้กี่ปีแล้วไม่เห็นตื่นกันบ้าง พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนสลบสลาย ตรัสรู้ขึ้นมาเป็นอัตถะเป็นธรรมเป็นศาสดาเอกของโลก รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลาย ประกาศธรรมสอนไว้ ทำไมถึงไม่ตื่นกันบ้าง ให้ตื่นนะ ไม่ตื่นไม่ได้นะ จมจริงๆนะ ฟังซิว่านรกเดือดพล่านพล่าน ไม่มีวันมีคืนมีปีเดือน มีอย่างนั้นตลอดเวลา พวกสัตว์นรกนี้ก็แน่นอัดอัด เพราะสัตว์นรกทั้งหลายทำแต่กรรมชั่วนั่นสิ เพราะไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าทางสวรรค์นี้เบาบาง ทางนรกนี้แน่นหนามั่นคงมากทีเดียว ตั้งแต่เรื่องกรรมของสัตว์สัตว์นี่ละ ให้จำให้ดีให้สดสดร้อนร้อน เทวดาคุ้มครองเรื่องเทวบุตรเทวดา เลยพูดให้ฟังพระท่านเชี่ยวชาญ ท่านชำนิชำนาญในสมัยปัจจุบันนี้เอง ยังมีอยู่แต่เหมือนท่านไม่รู้ พระท่านรู้เหมือนไม่รู้ ไม่เหมือนฆราวาสไม่เหมือนคนทั้งหลาย พระท่านก็รู้เหมือนไม่รู้เห็นเหมือนไม่เห็นธรรมดา อันใดจะเป็นประโยชน์แก่ใครก็หยิบออกมาพูด หยิบออกมาพูด เมื่อวานนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องเทวดาว่า พระท่านอดข้าวภาวนา อดไปหลายวัน เทวดากลัวท่านหิว กลัวท่านตายเทวดาองค์นั้นเคยเป็นแม่ของพระองค์นั้น นั่นท่านรู้ขนาดนั้นนะ มาขออุปถัมภ์อุปถากมองเห็นกันเดินไปเดินมาเห็นอยู่ อาศัยอากัปกิริยาแสดงอะไรเห็นอยู่เหมือนคน เห็นอยู่ชัดๆในช่วงเวลาเงียบๆนั้น ทางพระก็ตกใจสิ ตาลืมอยู่ก็เห็นอยู่หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น เห็นอยู่อย่างนั้นชัดๆเหมือนกับคนธรรมดาอย่างเราท่านทั้งหลายนี่แหละ จึงได้พูดไปว่า โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาโจมตีพระแหลกนะ เทพเทวดาผู้เคยเป็นมารดาถามว่าโจมตียังไง ก็มองเห็นกันอยู่นี้ ผู้หญิงกับพระอยู่ด้วยกันได้ยังไง เทพเทวดาก็เป็นผู้หญิง หลักพระธรรมหลักพระวินัยก็มีอยู่ไม่ใช่หรือ โอ้ย ก็ทำให้เห็นแต่ท่านเท่านั้นแหละ คนอื่นมีกี่หมื่นกี่แสนคนก็ไม่เห็น ให้เห็นเฉพาะท่านเท่านั้น นอกนั้นไม่ให้เห็น เอาอาหารทิพย์มาให้กิน พูดกันด้วยภาษาใจ ไม่พูดด้วยกันภาษาเรานะ เอาอาหารทิพย์มาให้กินพระท่านบอกว่ากินไม่ได้ เวลานี้ไม่กินข้าว อดอาหารภาวนา บางทีก็นำอาหารทิพย์มาให้ในเวลากลางคืน นี่เวลานี้ กลางคืนเราไม่กิน ก็อ้างไปเสีย แล้วเวลากลางวันก็ว่า เวลานี้เราอดอาหาร ก็พลิกไปเสีย พวกเหล่าเทวดาทั้งหลายก็กลัวความทุกข์ยากลำบาก กลัวเป็นกลัวตาย ถ้าอย่างนั้นแม่จะเอาข้าวมา เอาข้าวทิพย์แหละ มาทาลูกตามร่างกายของลูกให้ซึมเข้าไป ให้ข้าวซึมเข้าไป ไม่เอา ถ้ากลัวต่อความตาย ไม่ต้องอด พระท่านก็แก้ของท่านไปอย่างนั้น กลางวี่กลางวันจะมารออยู่ที่สูงสูงบนถ้ำ รักษาความปลอดภัยให้กับลูก ลูกอยู่คนเดียว มารักษาความปลอดภัยให้ ไม่ให้อะไรมาที่นี่ ถ้าเทวดาว่าไม่ให้มา สัตว์เสือช้างก็มาไม่ได้ ไม่ว่าช้างว่าเสือว่าอะไร เทวดาไม่ให้เข้ามาในบริเวณนี้ พวกสัตว์พวกเปรตพวกผีอะไร ไม่ให้เข้ามา พวกเหล่าเทวดาทั้งหลาย เขารักษาอยู่นี่ อย่างนี้ก็มี ฟังเอา แต่พวกเทวดานี้ร่างกายเหมือนสำลีนะ เบาๆเหมือนสำลี ลงมาเหมือนสำลีปลิวลงมา ขึ้นก็เหมือนสำลี เดินแบบธรรมดาเรานี่ก็ได้ ได้ทุกแบบ แบบสำลีมาก็มี แล้วแต่อาการแบบไหนที่ควรจะใช้ยังไง ยังไง อิริยาบถใดควรจะใช้ยังไง ใช้ได้ทั้งนั้น นี่น่าแปลกประหลาดมากก็เวลาคนตาย เพราะไปอยู่ในถ้ำไกลๆจากบ้าน บ้านในป่า ในเขาไม่ค่อยมีพระละสิ ในป่าในเขาลึกๆไม่ค่อยมีพระ ครั้นเวลาคนตาย เขาก็มานิมนต์พระท่านไปสวดกุศลาให้ ไม่ว่าจะเป็นใครตายก็ตาม ในหมู่บ้านนั้น พวกเขาต้องมานิมนต์ท่านไป สวดกุศลธรรมมา ทีนี้พอมีคนตาย ทางพระเรานี้ก็รู้แล้วนี่ โห แล้วกันพรุ่งนี้ต้องไปอีกแล้วตอนนั้นท่านไม่ได้ฉันข้าวนะ เป็นช่วงเวลาที่พระท่านอดอาหารภาวนาอยู่ ก็เลยต้องเดินทางไปกุศลาให้เขาในหมู่บ้านโน้น เอาอีกแล้วคนตายแล้ว คนเขาตายในบ้านหลังโน้นแต่ทางนี้ท่านรู้ก่อนแล้ว ไม่ธรรมดาเลย คนตายในบ้านอีกแล้วความรู้สึกเหล่านี้ บางทีก็รู้สึกขึ้นภายในตัวเอง บางทีก็เทวดาท่านมาบอกว่า คนตายแล้วนะ อย่างนั้นก็มี มีได้หลายทางมาจากเทวดาก็มี ออกจากความรู้เจ้าของเองก็มี บอกอะไรก็จริงทั้งนั้น พอประมาณสัก10 โมงเช้าเขาขึ้นภูเขา มาอีกแล้วมาอะไรล่ะ คอยฟังคำตอบมานิมนต์ไปโปรดสัตว์ครับผม แน่ 100% ไม่มีผิด ไม่มีเคลื่อนเลย พอตื่นนอนขึ้นมาเอาแล้ววันนี้เตรียมกุศลาแล้ววันนี้ พอ9 โมงเช้าหรือ10 โมงเช้าคนโผล่ขึ้นมาแล้ว เอาอีกแล้ว อะไรกันล่ะโยม โอ้ยนิมนต์ไปโปรดสัตว์ ท่านผู้ตาดีท่านเห็นธรรมดาเหมือนเราตาดีนี่เห็นอะไรนี่ ท่านผู้ตาดีภายใน นี่ละสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ทั้งหมดผิดที่ตรงไหน นี่ละ เครือของศาสนากิ่งก้านของศาสนามีอยู่หมดเลย ตั้งแต่อริยสัจเป็นต้น เป็นแกนขยายกิ่งก้านสาขาออกไปหา พวกเปรตพวกนรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพาน พวกเปรตพวกผี พวกอะไรนี่เป็นกิ่งก้านของอริยสัจในวงแห่งพุทธศาสนา จึงไม่เป็นที่สงสัยเลยว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมี นิพพานมีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เด็กนักเรียนที่ฉลาดได้ทราบความจริงของชีวิตแล้วว่าสังขารร่างกายชีวิตในโลกมนุษย์เป็นอยู่ชั่วคราว วันหนึ่งก็ต้องสูญสลายเปื่อยเน่าเป็นขุยดิน ส่วนจิตใจไม่มีวันสูญหาย ไม่มีแก่ตายเหมือนร่างกาย แต่ใจจะเป็นที่บรรจุความดีความชั่วทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมด ทั้งที่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ตาม กฎแห่งกรรมบันทึกไว้หมด เมื่อคิดบัญชีกับเรา โดยพญายมเป็นผู้พิพากษาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมในสัมปรายภพ ชนิดหมดสิทธิ์ต่อรอง เพราะว่าประจักษ์พยาน ความคิดตลอดจนการกระทำทุกอย่าง และทุกคำพูดของมนุษย์ในโลกนี้ จะไปปรากฏในบัญชีของยมโลกทั้งหมด แม้เคยโกหกหรือติดสินบนคนอื่นได้ แต่สำหรับยมบาลท่านบอกเกรงผู้ใด ผู้ใดไปรับคำนับใจ และบ่เอื้อกรุณัง และเป็นที่น่าเกรงขามอย่างยิ่ง ทั้งเด็ดเดี่ยวและเฉียบขาด ยิ่งกว่าท่านเปาบุญจิ้นในภพภูมิมนุษย์ เวลาเราจะจากโลกนี้ไป แม้บิดามารดาญาติมิตรรักเราสักปานใด ก็ไม่มีใครตามเราไปด้วย ไม่มีใครที่จะช่วยเราให้รอดพ้นความทุกข์ทรมาน อันแสนโหดร้าย ในแดนนรกได้เลย มีแต่ความดีเท่านั้นที่จะเป็นเพื่อนแท้อันวิเศษ ที่แสนดี ที่จะคอยติดตามช่วยเหลือ รับใช้เราอย่างซื่อสัตย์ ทั้งในโลกนี้และปรโลก ฉะนั้นเด็กนักเรียนคนใดเคยทำผิดพลาด ต่อคุณพ่อคุณแม่ครูอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะต้องปรับปรุงแก้ไขการกระทำของตนทันที ด้วยสติสัมปชัญญะที่ถูกต้องตาม ธรรมซึ่งไม่เหลือวิสัยของเด็กเลย เพราะไม่มีสิ่งใดที่เด็กไทยจะทำไม่ได้ ถ้าตั้งใจจะทำ เพื่ออนาคตอันก้าวหน้าสดใส การยกจิตขึ้นสู่ธรรมเป็นหลักใจ ในการดำรงชีวิตอย่างผาสุกร่มเย็นภายใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนา พยายามมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้สำเร็จตามที่ตนมุ่งมา่ปรารถนา เชื่อฟังคำสอนของบิดามารดาครูบาอาจารย์ด้วยความนอบน้อม เพราะเห็นบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของบุพการีมีหิริโอตตัปปะ ความละอายเกรงกลัวบาปทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่เที่ยวเตร่หาความสุขทางอบายมุขทั้งปวง เป็นผู้ห่างไกลจากยาเสพติดทุกชนิด ไม่หมกมุ่นเกมคอมพิวเตอร์จนเลยเถิด ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างสุดหัวใจ ตามสติปัญญากำลังความสามารถของตน อย่างน้อยก่อนนอนก็ไม่ลืมสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ10 นาทีขึ้นไป และตั้งใจรักษาศีลห้าเพื่อประโยชน์สุขแก่ชีวิตจิตใจของตน และผู้อื่นด้วยจิตที่ฉลาด เห็นอานิสงส์ยั่งยืนไพบูลย์ของศีลของธรรม จึงขอชื่นชมและอนุโมทนาบุญกุศลกับพวกเราทุกคน โดยเฉพาะเด็กไทยผู้มีวาสนาที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย มีองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม มีความสันติสุขเย็นใจที่ได้พบพระพุทธศาสนา ได้ล่วงรู้สัจธรรมเพื่อความสุขอย่างแท้จริงในโลกนี้แหละโลกหน้า โดยน้อมนำหลักธรรมมาปฏิบัติกายวาจาใจของตนเอง ด้วยความเคารพสักการะ ซื่อสัตย์สุจริตกตัญญูแน่วแน่มั่นคงอยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรีแก่ชาติพระศาสนาและประเทศไทยเทอญ เด็กเอ๋ยเด็กดีพ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้าครูเล่าหวังให้เจ้าสร้างชื่อชาติหวังกำลังฝีมือเจ้าคือความหวังทั้งมวล ขอนอบน้อมอภิวาทสักการะบูชาแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ผู้ทรงสง่างามหมดความสงสัยชนะโลกทั้งมวล ทรงรู้แจ้งเห็นจริงเป็นนาถะแห่งโลก เป็นสรณะอันเกษมเป็นเนื้อนาบุญของโลก ผู้เป็นวงอริยะผู้ไกลจากบาปธรรมข้ามสังสารวัฏประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์และเทวดา ผู้ทรงนำความสุขเกษมอันไพบูลย์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ นรกสวรรค์ท่านเลือกได้ เรียบเรียงรวบรวมโดยไขแสงกิตติวัชรชัย จบบริบูรณ์แล้วค่ะ ดิฉันเพ็ญศรีอินทรทัตผู้จัดทำรายการ ขอกราบขอบพระคุณคุณสุทธิรักษ์สุขธรรมแห่งห้างธรรมสภา สถาบันบรรลือธรรม ที่ได้เมตตาส่งหนังสือเล่มนี้มายังรายการนะคะ ดิฉันผู้จัดทำรายการจะนำนรกสวรรค์ท่านเลือกได้นี้เผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทาน ทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาทั่วทุกภาค หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะถูกใจสาธุชนทั่วไปนะคะ และขออนุโมทนาในกุศลจิตของผู้จัดทำอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ